วันนี้เป็นปั๊มลม PUMA สิบห้า แรงม้านะครับ ก็ถังอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้พิเศษด้วยนะครับ เป็นปั๊มลม Two Stage นะครับ ก็คือเป็นปั๊มลมที่มีแรงดันสูงมากนะครับ เราจะเห็นมี สอง หัวนะครับ หัวนี้กับหัวนี้นะครับ จะเป็นตัวปั๊มลมปกตินะครับ แล้วก็หัวนี้นะครับจะเป็นตัวรีดลมนะครับทำให้แรงอัดเนี่ยมันสูงกว่าปกตินะครับ ก็จากปั๊มลมปกติเนี่ยอัดได้ หก บาร์ แปด บาร์ สิบ บาร์ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเนี้ยสามารถอัดได้สูงสุดถึง สิบแปด บาร์เลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่คนใช้ก็จะใช้ตั้งแต่ สิบ บาร์ถึง สิบแปด บาร์นะครับ ว่าพวกงาน สิบ ล้อหรือว่าอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ต้องใช้ลมเยอะๆแรงอัดสูงๆนะครับ ก็จะเหมาะกับตัวนี้เลยนะครับ มาดูกันตรง pressure gauge นะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกแรงอัดลมนะครับ อย่างตอนนี้จะแรงอัดอยู่ที่ สิบสาม บาร์นะครับ ส่วนทางออกลมก็จะมี สอง ทางเป็นบอลวาล์วเกลียวใน ต่อมาตรงนี้นะครับจะเป็นตัวหายใจนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกรองลมจะมา สอง อันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตาแมวดูน้ำมันนะครับ เวลาเราใช้ปั๊มลมไปแล้วเนี่ยเราจะดูตรงนี้ว่าน้ำมันเนี่ยมันดำหรือยังนะครับ หรือว่าเปลี่ยนทุก ห้าร้อย ชั่วโมงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดน้ำมันมันเริ่มดำเริ่มขุ่นเนี่ยเราก็เปลี่ยนน้ำมันนะครับ วิธีเปลี่ยนน้ำมันนะครับ เราเอาประแจไขตัวนี้ แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันไหลออกมานะครับ เมื่อน้ำมันไหลออกมาหมดแล้วเนี่ยเราล็อกกลับไปเหมือนเดิม แล้วเรามาเติมน้ำมันตรงจุดเติมน้ำมันตรงนี้นะครับ จุดเติมน้ำมันนะครับ ต่อมา ตรงนี้นะครับเป็น pressure switch นะครับ เป็นตัวตัดการทำงานแล้วก็เริ่มการทำงานปั๊มลมอัตโนมัตินะครับ พอบาร์มันเริ่มตกมันก็จะ ปั๊มลมต่อไปเป็นอัตโนมัติ อันนี้เนี่ยเรียกว่า check valve กันกลับนะครับ เวลาที่ปั๊มหัวปั๊มเนี่ยเราปั๊มเข้าไปในถังแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่กันไม่ให้ลมใส่ย้อนเข้าลูกสูบของเรานั่นเอง ต่อมานี้เป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ของตัวนี้ก็ต้องเป็นมอเตอร์สามสายนะครับ ไฟโรงงานก็สามารถเลือกยี่ห้อได้นะครับ จะเป็นฮิตาชิหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเลือกยี่ห้อได้นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็น magnetic switch นะครับ ตัวนี้นะครับได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ทีนี้มาด้านล่างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเดนน้ำนะครับ เวลาที่เราใช้ปั๊มลมไปแล้วเนี่ย ปั๊มลมเนี่ยมันจะมีการกดอากาศสูงใช่ไหมครับ มันจะทำให้เกิดไอน้ำ เมื่อเกิดเยอะๆมันก็จะเป็นของเหลวอยู่ในถังนะครับ เราต้องเดนออก ถ้าไม่งั้นเนี่ยลมที่เราออกมาก็จะมีน้ำปนมาด้วย หรือว่าถังก็จะเกิดสนิมได้นะครับ ก็เดนทุกวันทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะดีนะครับ ต่อมาครับตัวนี้ครับ อันนี้อันเบลเลอร์เลยนะฮะ อันนี้คือ safety valve นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เวลาที่ปั๊มลมเนี่ยมันอัดแรงดันมากเกินไปเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยลมออกมานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายเป็น safety ของเราในอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ก็ปั๊มลมตัวใหญ่ ตัวนี้ก็มีเท่านี้ นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจดูปั๊มลมนะครับทางร้านเรามีปั๊มลมหลายยี่ห้อมีทุกขนาดเป็นตัวแทนรายใหญ่นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าเราต้องใช้ปั๊มลมแบบไหนนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ ไลน์ at ksrtool นะครับหรือเข้าไปดูสินค้าของเราได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส อาร์ ทูล ดอท คอม หรือว่าโทร ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง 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 เก้า หนึ่ง ก็มาชมสินค้ากันก่อนได้ครับปรึกษากับเราได้นะครับทางเราจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ